สวัสดี เอฟ ซี หักแพงกันมาสู่ทุกคนนะจ้ะเนาะ มาเยี่ยมเอแม่เลาะ ดูบริเวณวัดบ้าน อันนี้เนาะทุกคนเนาะ มา เลย อยู่อยู่หน้าเฮือนของย่าเลยนะทุกคนบริเวณวัดแบบว่า โอ้มื้อเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างจะดีหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะฝนเพิ่งหยุดตกจ้ะทุกคน น้องอ้อมก็หากะตื่นแต่นอนเนาะแบบว่าฝนตกก็หลับทุกคนเลยเนาะม่วนแฮงภาพบรรยากาศแบบว่าฝนฝนเพิ่งหยุดตก โอ้ยต้นไม้เขียวขจีคักเนาะทุก คนเอ้ย มันจะมาอีกแล้วจ้ะทุกคนเนาะ โอ้นี่แหละทุกคน อ่านี่เนาะบริเวณรอบๆวัดเนาะทุกคนอ้อมก็ เขามารอบสองเนาะอันนี้นะทุกคนเนาะเพราะว่าปู่พามาเลาะแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ ปู่น้องอ้อมพามาเลาะตอนที่น้องอ้อมมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละทุกคนเลยเนาะ ก็ได้มาเลาะแล้วเทื่อหนึ่งก็มาเลาะอีกรอบที่ สองเนาะนี่เนาะ ย่าเพิ่นพามาทุกคนเลย นี่จะเป็นบอนตี โป่งเนาะบอนตีกองใหญ่ทุกคนเลย เฮ้ยนี่ก็จะเป็นบริเวณวัดแล้วก็เป็นโบสถ์เนาะทุกคนเนาะข้างในนะ อืมนะ บริเวณรอบๆก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่เลยเพิ่นก็จะอ้อมกำแพงไว้เนาะทุกคนเนาะ ขออนุญาตได้เด้อเนาะ นี่แหละทุกคนเอ้ย แบบว่าต้น ต้นโพมีหลายแห่งนะทุกคนวัดบ้านเป็นแบบว่า ไอ้เทพื้นรอบๆวัดเลยเนาะทุกคนเนาะ อืมนะ นี่เลยทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็น อืมเป็นรอบๆเนาะต้นไม้แบบว่าหลายแฮงทุกคนต้นไม้เขียวขจีโอ้เบิ่งเพิ่นปลูก เพิ่มอีกบ่พอ เนาะเพิ่นปลูกต้นไม้โอ้ย่างเข้ามาเย็นเย็นเนาะทุกคนเนาะ ภาพบรรยากาศเย็นแฮงย่างเข้ามา เห็นเนาะ วัดก็จะประมาณนี้นะทุกคนคันว่าบ่แม่นมื้อวันพระ วันศีลก็คนก็ค่อนข้างจะบ่มีเนาะทุกคนเนาะคันว่ายามวันอันนั้นแล้วจะจะมีคนนี่แหละทุกคนบริเวณ อ๋อเพิ่นให้ถ่ายบ่ล่ะ นี่เลยเนาะทุกคนเนาะให้ไอ้ย่าเพิ่นพามาเนาะย่าอยู่ร้านค้าแหละเพิ่นพามาบางเพิ่นพาน้องอ้อมไปเลาะขับรถเนาะพามา นี่เลยเนี่ยข้ามไปฝั่งนั้นก็จะ ฮอดเรือน น้องอ้อมพอดีเอ้ยเรือนย่าพอดีเลยเนาะทุกคนเนาะนี่เลยจ้ะแต่จะเข้าไปเบิ่งข้างในโบสถ์เลยเนาะ จะสวยงามขนาดใด ก็ขออนุญาตนะเด้อ ศาลาของเพิ่นเนาะ
เรียกมาคนใส่บาตร
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อนี่บ่บ่อนเพิ่นเข้ามาใส่บาตร โอ้ นี่เลยเนาะ อ๋อบอนเพิ่นใส่บาตรทุกคนเอ้ย แบบว่าโอ้โอ้กล้อง นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ ผ้าที่ถูกใหญ่เนาะแบบว่า นะ นี่เลยรอบๆนะทุกคนจะบ่ได้พาเข้าไปเบิ่งดอกเนาะแต่จะพาย่างไปเลาะเบิ่งทางพุ่นอีกปะ อัดไว้เพิ่นคือเก่าที่นี่ เลยนะทุกคน
ไปนาโบสถ์ นาโบสถ์ที่อัน
นี่เลยเนาะ
ของเพิ่นอันนั่น
อ๋อ
ที่เพิ่นบวชให้ พระเณรจังซี่กำลังบวช
อ๋อ อันนี้พ่อโบสถ์นะเพิ่น นั่นให้เนาะต่อเนาะทุกคนเนาะ อืม นี่เลยทุกคนเอ้ยเนาะ ป้าทุกคนเอ้ยตอนนี้ปวดแบบว่าน้องอ้อมปวดแขนเนาะทุกคนเนาะจับกล้องอาจจะสั่นแน่บ่ได้ถือขากล้องเนาะทุกคนเนาะคันว่าจะถือกล้องขากล้องใหญ่มากโอ้ยสิหายเลยแหละแบบว่าปวดแขนแฮงเนาะเรียนขับรถ ขับไอ้ รถพ่วงเนาะรถซาเล้งอะไรทุกคนเลยรถข้าง แบบว่าปวดแขนแฮงเนาะเมื่อวานนี้ขับไปสามภาคบ่ได้ เก็บภาพมาฝากทุกคนนำเนาะเพราะว่ามีหน้าเพิ่นไปนำแล้วเพิ่นบ่อยากออกกล้องทุกคนเลย ก็เลยแบบบ่ได้ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซ้ำนะทุกคนไปฮอดสามภาคบักไกลๆบัดมาฮอดเฮือนนอนตื่นเช้ามาโอ้โหลุกแทบบ่ได้ปวดแขน ปวดจนว่าอันนั้นเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็จะเป็น บ่โบสถ์เพิ่นแล้วก็กุฏิวางเพิ่นอยู่เนาะทุกคนเนาะแบบว่ากุฏิคนละบ่อนเลยทุกคน โอ้ เลยจ้ะทุกคนก็จะประมาณนี้ เนาะวัดบ้าน สร้างเป็นเนาะทุกคนนี่แหละ อืม
โบสถ์น้องอ้อมโบสถ์ที่อันเพิ่นบวชให้พระให้พระกับสามเณร
อ๋อนี่โบสถ์วางเพิ่น บวชให้พระให้สามเณรน้อยเนาะทุกคน นี่เลย โอ้ ฝนก็ยังจะตกลงมาอีกอยู่เนาะทุกคนเนาะแบบว่ามื้อนี้ฝนตกทั้งวันเลย
มืดบ่น้องอ้อม
อืม
มืดบ่
บ่มืดจ้ะ
กันมันแดดๆเนาะงามเด้
นี่เลยเนาะ อืมเนาะคนหากะเช้าตกกะเย็นอยู่มื้อนี้ บ่ได้ร้อนปานใดเนาะทุกคน เพื่อนี่เป็นโบสถ์เนาะบ่ได้พาย่างไปทางหลังว่ะ มันมี หมาญาติอันนั้นมาตัวนี้กัดหมาเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ
ยานยานยานมาไปกัด
อืมนี่แหละ ต้นมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะอยู่แถว รอบๆวัดทุกคนเอ้ย จะประมาณนี้เนาะวัด บ้านยาน้องอ้อมเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยค่ะ ย่างเข้ามาเลาะเทื่อหนึ่งแล้วเนาะให้ปู่พามาตั้งแต่ช่วงน้องอ้อมมาตอนนั้นแหละทุกคนเอ้ย ในต้นไม้ใหญ่หลายหลายทุกคนเลยเนาะ ส่วนมากจะต้นไม้ที่มันใหญ่ก็จะเป็นต้น โพเนาะทุกคนเนาะที่ใหญ่ ที่สุดเลย นี่แหละทุกคนเอ้ยเนาะ ภาพวัดบ้าน วัดอยู่เมืองไทยแบบว่างามแล้วก็
ต้นโพใหญ่
อืม
ให้ให้ให้ ให้ให้
ต้นโพใหญ่ทุกคนเบิ่ง เนาะวัดบ้านเพิ่นแบบว่าเทพื้นทั่วรอบวัดเลยวัดบ้าน วัดอยู่เมืองลาวโอ้ทุกคนเอ้ยเนาะ คันบ่อนไอ้ไอ้ที่เป็นวัดเก่าแก่ก็จะสวยงามแหน่หน่อยหนึ่งแต่ว่าวัดที่สร้างตามบ้านตามเมืองแต่ละบ้านน่ะ ก็จะบ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะทุกคนเนาะ อืมนี่เลยช่วย ส่วนมากก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยเนาะวัดอยู่ เมืองไทยเนาะวัดขนาดอยู่ตัวบ่ได้อยู่ในใกล้ๆตัวเมืองเนาะทุกคนอยู่นอกตัวเมืองนี่หั้นแหละเนาะ โอ้ปวดแขนแห้งตอนนี้
น้องอ้อมให้เอาอัน
<laughs>
ประตูโค้งเอาไป
นี่ อันนี้ประตู ทางเข้ามาเลยป้าทุกคนเบิ่งเนี่ย แรงจะตกอีกแล้วนี่เนาะก็กะคลิปนี้ก็จะบ่ได้ค่อยยาวปานใดเพราะว่าฝนจะตกแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ฟ้าว ตัดต่อคลิปแล้วก็ลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะย้านฝนตกย้านบ่ได้ลงให้ทุกคนเบิ่งก็จะประมาณนี้เลยเนาะวัดบ้านเพิ่นจ้ะทุกคน อืม คนกวาดวัดเนาะทุกคน นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็จะพากันออกเมื่อแล้วเนาะทุกคนแบบว่าน้องอ้อมจับกล้องเดี๋ยวนี้ปวดแขนให้ย่อจนบ่อยากขึ้นเนาะอ่ะสบายดีน้องอ้ำ ฮะ โอ้ เนาะนี่ก็จะประมาณ นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละทุกคน พาไปว่าวัดเพิ่นมีแต่ต้นไม้ต้นตอกแต่ว่าต้นไม้หลายก็ยังสะอาดเนาะทุกคนแบบว่า อ้อมกำแพงไว้บ่ให้งัวให้ควายเข้าเนาะบ่ให้สัตว์สาเข้าเลยทุกคนคันวัดบ้านน้องอ้อมนะอยู่เมืองลาวทุกคนเอ้ยถึงงัวถึงควายถึงแบะถึงนั่นเนาะสามารถ ปิเนาะเข้ามาอยู่ในวัดทุกคนเอ้ยนี่แหละก็จะฉันนี่ออกมาปุ๊บก็จะเห็น บ้านหลังนี้กำลังสร้างอยู่เนาะแล้วก็ถ้าทุกคนอยากมาก็จะเป็นวัด โนน วัดโนนคูนเนาะทุกคนเนาะวัดโนนคูนนี่แหละแล้วก็มาแล้วก็นั่นก็จะเป็นประตูเข้าบ้านของน้องอ้อมเลยจ้ะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะคนเนาะก็จะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งบริเวณรอบๆนี่ก็จะเป็นดงไร่ดงนาเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนก็จะได้เบิ่งคลิปน้องอ้อมไปโลกากับน้องอ้ำเนาะจะน้องฮอดยามดำนามีคนมาจ้างไปโลกาน้องอ้อมจะให้กับเจ้าพาไปเนาะทุกคนเนาะจะให้คนวางอยู่ในบ้านนี่แหละคนรู้จักนั่นแหละเนาะที่เพิ่นเคยพาน้องอ้อมไป ไอ้สามผ้าเมื่อวานนี่เนาะเพิ่นว่าว่าถ้าเพิ่นมาจ้างโลกาดำนาเพิ่นจะมาชวนน้องอ้อมไปนำเนาะทุกคนแต่จะมาเลาะเบิ่ง ไปทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ ไอ้ของเขาเจ้าอยู่ไทยเนาะทุกคนเนาะก็คล้ายๆกันกับอยู่ลาวหั้นแหละแต่ว่าส่วนมากน้องอ้อมสังเกตนะคนทางพี่เขาจะนิยม หว่านหลายกว่าดำเนาะทุกคนเนาะแต่ว่านาเพิ่นน่ะเขา คือสิงามอยู่ดอกน้ำมันหลายหลายเนาะทุกคนเนาะแบบว่าน้ำนาน้องอ้อมนี่บ่ บ่ค่อยมีสักเท่าไหร่เนาะทุกคนแบบว่าน้ำมันบ่ค่อยหลายแบบนี้หั้นแหละน้ำมันบ่ค่อยอยู่นาเนาะทุกคนเนาะอยู่ทางบ้านน้องอ้อมก็เริ่มดำแล้ว เนาะทุกคนเนาะเริ่มจะได้ดำแล้วแหละแต่ถ้าอยู่ทางพี่เขาจน งามแล้วเนาะน้องอ้อมไอ้กายมานำทางแต่ละเทื่อน่ะสะออนแต่เขางามเพิ่นเนาะงามงามทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเนาะทางนี้เพิ่นก็จะบ่ได้เฮ็ดเนาะทุกคนเบิ่งน้ำหลายหลายเนาะทุกคนเนาะเพิ่นจะดำเอาหรือว่าใดๆก็ยังบ่ฮู้เนาะทางนี้ เบิ่งไหนาเพิ่นอันนี้เพิ่นหว่านเอาเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งหว่านเอาเบิดเลยอันนี้ส่วนมากค่ะนาน้ำอยู่นี่ควรดำเอานี่งามเด้ทุกคนแบบว่าจะงามกว่านาหว่านเนาะ แต่ว่าเขาเจ้ามักหว่านเอาหลายกว่าเนาะน้องอ้อมที่กายทางมานี่ส่วนมากจะเห็นแต่เขาหว่านเนาะหว่านหลายหลายทุกคนเอ้ยเนาะ ลางคนก็หว่านเอาจนเบิดทุ่งมาได้ดำเลยเนาะทุกคนเอ้ยน้องอ้อมก็ส่วนอยู่บ้านก็เริ่มดำแล้วเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้จะได้กลับหรือบ่แหละไปดำนาซอยแม่เนาะคุณแม่ว่าให้เพิ่น ดำให้ก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นอะไรเนาะเพิ่นโทรไปหาคุณแม่เมื่อเช้านี้ว่าดำแล้วบ่นาเพิ่นว่างัวกินกล้าว่าซั่นทุกคนเนาะนะ อ่ะทุกคนอันคลิปนี้ควรว่าซื้อแนวใดเนาะน้องอ้อมพาทุกคนมาเลาะเบิ่งวัดหรือว่ามาเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะน้องอ้อมก็จะเอาเข้ากันเลยว่าเลาะเบิ่งวัดแหน่แล้วก็พาทุกคนมาเลาะ นาไอ้ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะภาพบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่เมืองไทยจะเป็นจั่งใดป้าทุกคนเอ้ย น้องอ้อมคิดว่าอยู่เมืองไทยจะบ่มีต้นผักขี้เหล็กเนาะทุกคนแบบว่าหลายแฮง นำทางแฮงหลายเนาะทุกคนเนาะ อืมนี่ก็จะเป็น หนองน้ำเถียงนาคนเนาะโอ้เป็นซอยๆเขาเนาะทุกคนเป็นซอยๆไปเลยโอ้เนาะ เนี่ยทุกคนเอ้ย ป้าเบิ่ง นี่ก็จะเป็นหนอง น้ำเพิ่นเลี้ยง ปลาบ่หรือว่าแนวใดเนาะทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นสาย ห้วยเข้าไปเลยเนาะทุกคนเนาะ <coughs> คลิปนี้ก็จับกล้องเฮิงเติบแล้วก็เริ่มปวดแขนแล้วทุกคนแบบว่าน้องอ้อมเกร็งแขนข้างเดียวเนาะก็ตามที่ทุกคนรู้ บ่มีขากล้องน้องอ้อมก็จับเอาโทรศัพท์เอาเนาะทุกคนนี่ป้าบ่ เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้เอารถไถนาอีแต๊กไถเนาะเอารถพอร์ตเลยทุกคนรถฟอร์ด ไถนาเอาเลยเนาะพุ่นน่ะ อืมป้าตัก กาเพิ่นคือจะมางามแท้ทุกคน
ก็ดำไม่ใช่หรอกว่าเราเบียดเรา
อืมนะ
โอ้ยก็ยัง
พอดีดำแล้วได้นี่เนาะป้าทางนี้ก็เป็น
ก็ดีไทยไทยทีมไว้จักอาทิตย์นึงก็ดี
สายห้วยเนาะนี่เป็นห้วยน้ำเนาะทุกคนเนาะ อืมพุ่นน่ะ ห้วยน้ำนี่ เพิ่นเอาเอารถอันนี้เนาะไถ
นี่หน้าดำเอาเฮือบ้านเอาบ้าน
อืมงามแท้พุ่นน่ะเพิ่นกำลังจะ
บ่
เอเริ่มดำบ่หรือว่าแนวใดไถหุดบ่
โอ้ยน้ำเหมาะพอดีเลย
น้ำหลายเนาะ พอดีเลยแบบว่าดำ อยู่บ้านน้องอ้อมคือสิได้ดำผงเนาะทุกคนเนาะที่แบบว่าน้ำเพิ่นหลายหลายเนาะทุกคนเนาะ น้ำไหนาโอ้ฝนเริ่มมาแล้วตอนนี้ นี่ก็จะเป็นชายห้วยเนาะทุกคนบ่ยาก เนาะ พุ่นน่ะ อ่ามีแต่ส่วนหลายจะมีมากแต่ทงไร่ทงนาทุกคนเลยตอนนี้ฝนจะเริ่มมาแล้วเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็พาทุกคนมาเลาะเบิ่งเทิงไปเลาะวัดเอวัดบ้าน <laughs> บ้านสร้างแป้นเอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่แหละเนาะ บ้านสร้างแป้นอำเภอเพ็ญวัดบ้าน วัดโนนคูนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ฝั่งไทยว่าเพิ่นจะเหมือนกันบ่ก็เหมือนกันแต่ส่วนมากน้องอ้อมสังเกตเพิ่นจะหว่านเอาหลายกว่าดำเนาะทุกคนโอ้ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วแม่ <laughs> ลมเริ่มมาแล้วโอ้ย เนาะนะ ส่วนมากเพิ่นจะหว่านเนาะ ตามที่น้องอ้อมสังเกตจ้ะทุกคนเนาะคันดำนะมันจะได้นะได้เขาหลายน้องอ้อมว่าเพราะว่าหว่านมันห่างแล้วก็น้ำก็อยู่หลายแฮงได้ล่ะทุกคนเอ้ยแต่ละไร่นะอยู่ทุกไร่เนาะบ่มีว่าไร่ใดจะบ่อยู่เนาะทุกคนเนาะ น้ำนาเพิ่นอยู่ทุกไร่เลยป้าเบิ่งเด้ บางคนก็ฮักก็หว่านฮักก็เกิดเนาะทุกคนเนาะเนาะ คันอยู่เมืองลาวอยู่บ้านน้องอ้อมคันน้องอ้อมหว่านนี่บ่ได้เกี่ยวเพราะเพิ่นว่าได้เกี่ยวเบิดเนาะทุกคนเนาะปีหนึ่งนี่คือสิได้หลายสอบคักแบบว่าข้าวเพิ่นงามเนาะทุกคนงามแล้วก็อันนั้นแฮงตามที่น้องอ้อม เฮ็ดในในคลิปเลยหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะนี่ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ป้าที่โธ่ไปพากันเลาะมาไกลเติบแล้วโอ้ยทางพี่แฮงคือมาคักแท้เฮ็ดตะกร้าเพิ่นหรือว่า อัน นาหว่านเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดอันนี้เนาะทุกคนคลิปนี้ก็พาทุกคนมาเลาะเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็มาเลาะเบิ่งวัดเนาะวัดโนนคูนอยู่ ตรงกับบ้านย่าน้องอ้อมเลยจ้ะทุกคนเนาะอยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะนี่ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะโอ้ อันนี้ต้นหยัง <laughs> ต้นมะพร้าวบ่อันนี้เนาะ อืมพุ่นน่ะ งามแท้ทุกคนแบบว่าเขียวขจีคักเนาะทุกคนเนาะทางพี่ก็จะเป็นสายห้วยเนาะทุกคนเนาะเป็นสายห้วยลำธารเนาะทุกคนเนาะโอเค ว้าที่โธ่ เออเลาะมาก็จะมีศาลพระภูมิเนาะศาลแบบว่าเพิ่นมาตั้งศาลปกเอ่อรักษา หมู่
น้ำนกสุมนก
เอ่อ รักสมรักษาหมู่บ้านเนาะศาลนี่ก็จ้ะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะป้า นี่ศาลเพิ่นมาตั้งไว้นี่รักษาหมู่บ้านเนาะทุกคนก็ขออนุญาตถ่ายเด้อจ้าเด้อเนาะ นี่เลยแหละทุกคนเอ้ย ศาล อ่าเพิ่นอะ เนาะทางรอบๆก็จะมีธงไฮ่ทุเต็มไปด้วยธงไฮ่ธงนาเนาะทุกคนเนาะนี่เลยทุกคน อืมเนาะ คนสังเกตดีๆนะทุกคนเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะทุกคนโอ้ หางบังไพ่บ่อันนี้ <laughs> เนาะนี่โอ้ยลมเริ่มมาแล้วจ้ะทุกคนเนาะเดี๋ยวก็ ย่างไปเบิ่งทางซ้ายหัวตัวพุ่นเองเนาะทุกคน นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ฝนตก เนาะทุกคน
ตามมองนี้ได้บ่น้องอ้อม
ฮะ
มันฝนตกแห้งว่าขามนี้ได้บ่
มัน
แต่ว่าไปขามสะพานนี้มันสิยันฝนห้ามเฮาคนบอกมาแล้วฝนเฮาก็อยู่
โอ้ฝนมาแล้วทุกคนเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้ว สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย